นี่คือปราสาทเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
สวัสดีค่ะนี่คือปราสาทเมืองต่ำอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อ้าว นี่คือปราสาทเมืองต่ำ อยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ นี่คือปราสาทเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นประติมากรรมแบบขอมโบราณ
หาลูกพี่มาขาย อ๋ออันเดียวก็ โอ้โห